ผมอยู่ที่ไหนเนาะมาตาม GPS นี่ อยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ข้างหน้านี่เป็นภูน้อยนะภูน้อย เกิดมาเพิ่งเคยมาทางนี้ คือผม มารับรถอยู่อำเภอ วาริชภูมิ สกลนครครับ รถของสหกรณ์การเกษตร อำเภอ อะไรนะ อำเภออะไรนะ อำเภออะไรที่อยู่ติดกับนาเชือกสารคาม
โอ้
เอาคือสั้นเถอะเอาเบิร์ดดินี่ เบิร์ดดินี่
มันขึ้นทั้งคุณไหม
เบิร์ดดินี่ โอ้สั้นพูดเอา
แล้วมันขึ้นไปทั้งเครื่องเลยนะ
อำเภอ ยังของบุรีรัมย์นะที่ติดสารคามนะติดนาเชือกนะอำเภอยังก็
หน้าตรง
นาโพอำเภอนาโพสหกรณ์นาโพ
หน้าโป๊ะ
ทีแรกผมเขาบอกผมว่าอยู่สกลนครผมก็ตั้งหน้าตั้งตามาทางกาฬสินธุ์สมเด็จ แล้วก็ว่าจะข้ามไปทาง อะไรนะภูพาน พอมาดูแผนที่เอ้ามันคือสั้นดิจ้อย มันภูทับเบิกซะทีนี่
มาเห็นไทยไห้
มอนี่อะไรอยู่ ไม่เอาอย่างก็เป็นสิ ขึ้นได้อยู่
ค่ะก็ผู้ทำเบิก
รถโอ้รถ10 ล้อเบิดสิทธิ์นะครับผมใส่หนักๆนี่
ก็เพิ่นว่าบ่ให้ขึ้นมาเด้
อีบังห้อยก่อนหิน เขาเจ้าเอามาห้องล้อ
ห้อยเบรกรอ
แม่นขึ้นบ่ไหวไหมถอนต่อไหม โอ้คลิปคันผู้ใดเอา10 ล้อมานี่มายืนเฮ็ดคลิปอยู่ปลายหม้องนี้นี่เบิ่งดีบ่คักเลยนี่
ก็สูงคักเดี๋ยว
สั้นว่ะ วันภูทับเบิก ทางเลี้ยวเมื่อกี้ทำให้รถบรรทุกหมดกำลังเลยนะมาเร็วก็ไม่ได้เลี้ยวเมื่อกี้ต้องลงสโลว์อย่างเดียว
นั่นไหนเบิร์ดอยู่
ภูน้อยนะครับตรงนี้ภูน้อย เพิ่งเคยมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะภูน้อยตรงเนี้ย น่าจะหมดตรงนี้แหละแล้วก็ลงละ เอาจริงๆนะผมว่าชันกว่าไอ้ ภู
ถ้าเบิร์ด
ตรงเขาขาดอ่ะชันกว่าตรงเขาขาดที่ไปหนองบัวลำพูอีกจากเขื่อนอุบลรัตน์นะ ชันมากเมื่อกี้เนี่ยตกใจเลย
ยามลงไป
คือข้ามเนินตรงเนี้ยขึ้นแล้วก็ลง
ที่เขาเห็นกับมองนี่เด้ที่บ้าน
แล้ว เกือบจะเป็นปลายเขาเลยตรงนี้ นี่ขึ้น
เออยามลง
ถ้าพ่อรถไทยบ้านบ่ค่อยมาเลยแม่รถปิกอัพไหมขันมาขับบ่เป็นนี่ขึ้นภูบ่ผิดได้เนี่ย
ยาก
ถ้าขับไม่เป็นนี่ขึ้นไม่พ้นเลยครับตรงนี้ โอ้มีกระเจ้า ไปหาเห็ดหาหยังพร้อมนี่นั่น นั่นน่ะ ยามลงง่ายง่ายอยู่ รถพ่วงเนี่ยถ้าเป็นรถเบาน่าจะโอเคนะแต่ถ้าเป็นรถหนักเนี่ยไม่โอเคนะเมื่อกี้เนี่ย ถึงจะเป็น slow ก็ถึงจะเป็น slow หนึ่งหรือว่าเกียร์พิเศษก็น่าจะขึ้นยาก ถ้าเกิดท่านแบกน้ำหนักมานะ
ทางนี้สกลทางนี้กาฬสินธุ์
อยู่ยอดเกือบจะยอดภูเลยตอนนี้ที่เราอยู่เมื่อกี้มองจากข้างล่างขึ้นมาผมนึกว่าวัดเนี่ย ผมนึกว่าวัด ที่แท้มันเป็นจุดชมวิว
วัดบอกเป็นวัด
เป็นวัดปะอ๋อวัดอีหลีตัวนี่
วัด บ่แม่นที่เฮาเอาน่ะมาส่งเสียเธอ
บ่แม่นอันนั้นอยู่อุบล
ของยายจูดไหม
สาธุให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อหลวงปู่เอ้ย อ่ะ ภูน้อยครับตรงนี้ เห็นเขาเขียนป้ายอ่ะภูน้อย
ใช้เกียร์ต่ำลงอีกแล้วเด้อ
ยินดีต้อนรับอะไรอย่างนี้
เกียร์สกลนครหรือเปล่า
ป้ายลบเหรอ
ปลาหรือไหม
อ๋อ เมื่อกี้ขึ้นชันจริงๆชันมากน่าจะเกิน35องศานะเมื่อกี้นะ40องศาได้เมื่อกี้ชันมากเลยบิดซ้ายขึ้นอย่างชันอ่ะ เมื่อกี้จนผมตกใจกลัวเข้าเกียร์ไม่ทัน ผมมาเกียร์4นะ จนต้องดันเข้าเกียร์3เมื่อกี้เนี่ย ทางลงมันโอเคอยู่นี่ มันตรงดีอยู่
เอามาถึงอยู่เด้ เอามาทางลงนู่น
เนี่ยโอเคอยู่ครับตรงนี้ แต่เวลาจะกลับขึ้นมาต้องระมัดระวังมากมากเลย
ถ้าต้องกลับมาทางนี้
แต่รถดูสิ รถไม่ค่อยมีเลยเพราะว่าคนน่าจะกลัวตรงทางขึ้นทางลงนี่แหละ ถ้าเป็นรถเก่าๆน่าจะลำบากมากเมื่อกี้ถ้าลงจากตรงนี้ไปเนี่ย ถ้าเป็นรถเก่าๆก็น่าจะเบรกไม่อยู่นะเพราะว่ามันชันแล้วก็เลี้ยวขวาเต็มที่เลยหักศอก พอขึ้นมาก็เลี้ยวซ้ายหักศอก พอลงไปก็ ลงไปด้วยความเร็วใช่ไหมแล้วก็ไปเลี้ยวขวาหักศอก บ้านคำไฮ นี่แหละเขาเรียกว่า บุญผลา พาให้เฮามาพบพ่อ ที่ไม่เคยได้พบเจอก็ได้พบเจอว่ามันอยู่ภาคเหนือมาตอนเนี้ย ลักษณะเหมือนที่ผมไป อะไรนะกลับมาจากเชียง อะไรนะที่เราไปตอนนั้นน่ะอำเภออะไรเชียงรากอะไรนะที่เราไปส่งรถกันตอนนั้นนะ ที่พะเยาอ่ะนั่นแหละบรรยากาศเหมือนกันเป๊ะเลย โอ้เขาท่าเขาท่า บรรยากาศดี บ้านสร้างแค่สร้างแค่ ที่ไปใส่ มีเงี้ยหลังเดียวเนี่ยบ้านสร้างแค่ ไปยังไง ตอนหน้าฝนน่าจะมีเห็ดมีอะไรเก็บกินนะตรงนี้ บ้านสร้างแค่ โอ้ เป็นที่ ที่อยู่เนินเขา ก็จะลำบากนิดนึงเวลา เดินทางลงไปข้างล่าง บ้านสร้างแค่นะครับตรงนี้ รถนี่อยู่อำเภอวาริชภูมิที่จริงแล้วเนี่ยผมไปทางบ้าน GM ได้หนองกรุงศรีขึ้นไปทาง อุดรมาทางเขตที่มาเนี่ยแหละเขตอุดรติดกับสกลนครอ่ะมาได้ แต่ทีเนี้ยได้ยินว่าเขาว่ารถเนี่ยอยู่อำเภออยู่สกล ผมก็เข้าใจในความเข้าใจของคนที่เคยไปเคยมาเนาะก็คิดว่าสกลนี่มันต้องข้ามภูพานใช่ไหมจากสารคามต้องข้ามภูพานไปสกล แต่พอดูแผนที่มันหย่อนมาเขตอุดรอ่ะ อำเภอวาริชภูมิที่จริงผมไปเส้นขอนแก่นก็ได้ ไปเส้นกระนวนไปเส้นอะไรก็ได้ทางนู้นอ่ะ มันจะใกล้กว่านี้ แต่พอมาถึง อุ้ยเอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
อุ้ยตาย หมดหรือเปล่าเกียร์4เกียร์5เกียร์6เนี่ย หมดเกียร์6โอ้ยเกียร์6หมดครับ นี่หมดไหมเนี่ยเกียร์5ครับเกียร์5เกียร์5ก็น่าจะไม่เหลือ เพราะไม่ได้ตั้งตัวเอาได้ไหมดันขึ้นไปลูก ไม่ได้ตั้งตัวมาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่เรื่อย
อ่ะใส่เกียร์4ก็ได้
ๆอย่าหาว่า
โอ้ทำไมมัน
ก็ได้
เหมือนแห้งแล้งมากเลยเนาะ คนเนี้ย น่าจะฝนไม่ตกนานแต่มันเป็นหินนะภูเขาหินเลยตรงนี้ มีแต่หิน นะแทบไม่มีหน้าดินเลยมีแต่หินอย่างเดียว ต้นไม้ต้องอาศัยขึ้นตามร่องหิน ป๊าดเราขึ้นมาชันอยู่ดินี่ ดูสิดูข้างล่างครับดูเมื่อกี้ที่เรามา
มาจากฝั่ง
แล้วเราก็ขึ้นมาจนมาถึงยอดภูตรงนี้เลยนะที่ ผมมองขึ้นมาผมนึกว่าวัด จากข้างล่างสุดเลยเนี่ยมองขึ้นมาเห็นหลังคานึกว่าวัด พอขึ้นมาจริงๆมันเป็นถนนขึ้นมานี่เนาะข้ามภูเขาลูกหนึ่งเลยภูน้อย โอ้ ก็เข้าใจทำเนาะกรมทางหลวง นะครับ ตัดผ่านระหว่าง อำเภออะไรคำม่วง มาทางอำเภอวาริชภูมิทางเนี้ย เกิดมาเพิ่งเคยได้มาเห็นกับตานี่แหละว่า มีภูเขาลูกนี้อยู่ก็เลย คิดว่าใครที่เคยผ่านมาทางนี้มีไหม รถบรรทุกไม่มีสักคันเลยเนี่ยผมขับมาตั้งหลายกิโลแล้วเนี่ยมีรถเก๋งแซงผมไปแค่คันเดียวแล้วก็มีรถกระบะสวนมาแค่ 2-3 คันเอง นี่มองขึ้นมาคงจะเห็นอันนี้แหละเนี่ย โอ้อยู่ตรงร่องเขาพอดี สาธุบุญบารมีหลวงพ่อเป็นนักสร้าง ขอให้วัดใหญ่โตมโหฬารเด้อมีคนมาเที่ยวเยอะๆมีคนมาทำบุญบริจาคเยอะๆ แต่มีงานบุญอิฐหินปูนทรายมาซอยเพิ่นก็สิโอ้ยว่าดีบ่คักเนาะวัดเนาะ วัดเพิ่นอยู่เทิงนี่ ทั้งยอดเขาเลยดินี่คือถือว่าอยู่ยอดเขานะครับเนี่ย เพราะว่าขึ้นมานี่คือยอดเขาจากนี้วิ่งตามสันเขาไปแล้วก็ลง แทบไม่มีรถบรรทุกวิ่งสักคันเลย รถเก๋งรถกระบะก็แทบที่จะ ไม่ค่อยมี เพราะว่าการไปมาหาสู่เส้นนี้ก็น่าจะทางนู้นก็ไปทางนู้นทางนี้ก็ไปทางนี้เลยความเจริญคนที่อยู่ซีก ข้างล่างฝั่งนู้นก็ไป ในเมืองทางนู้นอ่ะคนที่อยู่ซีกทางนี้ก็ไปในเมืองทางสกลทางนู้นก็ไปอุดรอย่างเงี้ย อันนี้ผมขับมานี่เป็นเวลา 8 นาฬิกาเกือบ9 นาฬิกานะ คือช่วงที่คนทำมาหากินสัญจรนะแต่ไม่มีรถ บ้านดงสวนพัฒนา จะต้องดูว่าทางลงเฮ้ย ทางลงมันอยู่ตรงไหน GPS มันยังไม่พูด น่าจะไปเรื่อยๆก่อน แต่มันมีทางเลี้ยวไปเลยดิ อยู่แถวนี้หรือเปล่า หมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาเลยอะ ดงสวนพัฒนาครับ
ยังเป็นคำม่วงคือเก่า
ฮะ
ยังเป็นคำม่วง
อำเภอคำม่วงปะ เอ้า เขตนี้ยังเป็นอำเภอคำม่วงนะ ลงไปนี้น่าจะเป็นวาริชภูมิแล้วเนี่ย นี่ แต่ถนนหนทางอยู่บนหมู่บ้านเนี่ยเป็นลาดยางนะ ดีมากเลยถนนหนทางไม่แตกไม่มีหลุมเลยนะถนนดีเอา นี่ยังนี่ จะห่วงจะพึ่ง เนี่ยดูเดี๋ยวเป็นถนนลาดยางซ้ายขวาเลยดูเลย กรมทางหลวงทำได้ดีมากเอาได้นิดเดียวเอง เนี่ยเป็นถนนลาดยางลงไปแล้วก็ต่อไปด้วยคอนกรีตหรือว่าอะไร ทำได้ดีครับ แต่ดูจากบ้านเนี่ยทำไปตามพื้นที่เลยนะไม่ได้ถมที่ไม่ได้อะไรเลย คือมีที่เท่าไหร่ก็ปรับให้มันเป็นระดับน้ำแล้วก็ทำบ้านเลย เพราะว่าน้ำก็คงจะไหลลงไปเรื่อยๆ ดูวิวครับบรรยากาศที่นี่ก็จะเป็น ลงเขานะครับตามแนวทางลาดของเนินเขาเลยทีนี้ ไม่ได้ชันอะไรมาก ไปเรื่อยๆ ดูครับเป็นแผ่นหินดินดานครับหินทราย
มันเป็นเขตจังหวัดบ่ ข้ามเขตไป
ยังไม่เขียนว่าเป็นเขต จังหวัดไออำเภอคำม่วงนี่กาฬสินธุ์เนาะ สกลนครนี่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะมันมาเชื่อมกันตรงไหนเนี่ย
สกลนครกับคำม่วงมันติดกันเลย
กาฬสินธุ์บ่จอยอ่านว่าหันนี่
คำม่วงนะ
คำม่วงกาฬสินธุ์หรือสกล
กาฬสินธุ์
แม่นอยู่บ่
คำม่วงกัน
นี่รถบรรทุกนี่คันแรกเลยไปแล้วนี่ มาแล้ว10 ล้อครับอันนี้น่าจะลงเขาแหละ น่าจะต้องลงเขาแน่นอนเพราะว่าไปทางนี้ หรือว่าอาจจะเป็นคนหมู่บ้านเมื่อกี้ก็ได้
เรื่องที่สกลนคร
โอ้นี่มีการถมที่นะเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยถมที่ปรับหน้าดินนะตรงนี้ เขตทางนี้น่าจะเป็นสบกเนาะไม่น่าจะเป็นโฉนดน่าจะเป็นสบก
ผ่านมาจากโลละ20เลยบ่
น่าขึ้น อะไรเนี่ยโอ้ขึ้นนิดเดียว
เพราะว่ามัน ประมาณผ่อนประมาณ30กว่าโล
นี่เขารถพ่วงเขามาซื้อขายอะไรไม่รู้เนี่ย ดูครับถนนโอ้สุดยอดสุดยอด เกิดมาไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นครับ ขี่ยางตัวนี้ เขารับซื้อขี้ยาง19 บาทโลละ19ขี้ยาง
โลละเท่าไหร่ก่อน
อ๋อทางนี้เขาจะมีลงรับซื้อขี้ยางครับ ก็จะน่าจะมีรถบรรทุกวิ่งแหละแต่ว่าเขาจะออกไปทางอุดรหรือว่าจะไปทางไหนก็เนี่ยเป็นลงเลย
เรา
เป็นลงรับซื้อจากชาวบ้านเลยนี่ก็ลงเหมือนกันเขาเรียกลงนะ เรียกลานก็ได้หรือลงก็ได้ถ้าลงก็จะใช้กับทุเรียน ลง มันเราก็เรียกลาน รับซื้อ นี่มีรถบรรทุกเขาน่าจะไปทางนู้นแหละแต่ว่ามาซื้อทางนี้แล้วก็กลับไปทางนู้น ไม่น่าจะลงเขาเมื่อกี้นะ เนี่ยป้ายสกลนครแล้วครับป้ายทะเบียน น่าจะซื้อแล้วก็กลับมาทางเนี้ย ถ้าลงเขาเมื่อกี้น่าจะอันตรายมากถ้าใส่อะไรลงไปอ่ะ ก็ดูจากร่องรอยรถขึ้นมาแล้วน่าจะโอ้โหรอดยากถ้าเกิดผมบรรทุกมาเมื่อกี้ก็น่าจะอันตรายมากถ้าสับเกียร์กลางคันแบบนั้นอ่ะ แต่ถนนหนทางต้องยอมรับว่าดีมากครับ ดูทำใหม่ๆเลย กรมทางหลวงที่นี่ดีมากเลย ทำแบบว่า ดีด้วยนะทำดีด้วย ต้องให้เขตมหาสารคามดูตัวอย่างที่นี่เลย เนื้อยางแล้วก็ความหนานี่โอเคเลย ลงซื้อโอเคครับขอรับสายโทรศัพท์ก่อนครับ